ช่วง Japanese Mom Tip อ้ำทานข้าวหมดจานนะลูก โอ้โห ทานนมหมดแก้วอีก เด็กดีอย่างนี้ต้องได้รางวัล แต่การให้รางวัลแบบนี้จะเป็นการติดสินบนหรือเปล่านะ
ถ้าเวลาลูกทำความดีแล้วติดสินบนลูกโดยการให้ของหรือเปล่าส่วนมาก ถ้าย้อนถามตัวเองไม่ค่อยนะฟอนไม่ค่อยให้ส่วนมากอย่างเขากำลังจะสอบฟอนก็จะ สอบเสร็จเราว่างแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวทะเลกัน
พอได้ไอเดียกันแล้ว ตอนนี้เราไปฟังไอเดียคุณแม่นดคุณแม่ชูโกะกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
こんにちは。
<laughs> วันนี้นะคะเรื่องราวน่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะว่านดเองนะคะก็เป็นคนที่ให้รางวัลลูกเหมือนกัน แต่ก็มีคุณแม่หลาย ๆ ท่านนะคะเขาก็สงสัยว่าทำแบบนี้เนี่ยเป็นการติดสินบนลูกหรือเปล่า
ค่ะก็พวกคุณแม่คนญี่ปุ่นนะคะให้รางวัลถ้าหาก ลูกๆนะคะทำดีนะคะแต่ไม่ใช่สินบน
แล้วของรางวัลที่ให้ลูกมีอะไรบ้างเหรอคะ
คิดว่าคำชมดีที่สุดนะคะได้คำชมจากคุณแม่ก็ลูกรู้สึกภูมิใจค่ะบางคน ทำดาวให้ลูกทำดีก็ให้หนึ่งอันนะคะเก็บสะสมสอนดาวนะคะก็ก่อนนอนอ่านหนังสือให้มากกว่าธรรมดาค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นการให้ของรางวัลอย่างมีเป้าหมายเลยใช่ไหมคะ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็เป็นแรงเสริมและแรงจูงใจที่ดีเลยนะคะ ที่ทำให้เด็กเนี่ยรู้สึกอยากจะทำตัวดีมากขึ้น นอกจากนี้นะคุณแม่ญี่ปุ่นก็จะไม่ลืมให้ความสำคัญกับสุขภาพของลูกด้วยใช่ไหมคะ การทานนมในปริมาณที่เหมาะสมกับเด็กๆนะคะ และนมที่ลูกดื่มต้องมีคุณภาพและมาตรฐานด้วยนะคะ โดยผ่านการตรวจสอบและวิจัยว่ามีสารอาหารที่มีคุณค่าต่อสุขภาพของลูกด้วย อย่างเช่นสารอาหารแกงกลีโอไซด์ที่ช่วยทำให้ระบบลำไส้ของลูกทำงานดี เพราะว่าคุณแม่ชาวญี่ปุ่นนะคะเขามีความเชื่อว่าสมองลูกน้อยเนี่ยจะพัฒนาได้ไม่เต็มที่นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกท้องเสียท้องผูกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะระบบลำไส้ดีก็อารมณ์ดีก็สบายตัว
ค่ะ
อารมณ์ดีก็อยากรู้อะไรอะไรใช่ไหมคะได้เยอะค่ะ
ค่ะ วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วิจัยและพัฒนาสูตรโดย Snowbrand ประเทศญี่ปุ่น